กัน ไอ้ไอ้นี่ก็ดีนะไอ้ธนันดรกับไอ้นางฟ้าเนี่ย การที่เขาออกมาขอโทษครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยพอ ถ้าถึงขึ้นชั้นศาลแล้วผมก็คิดว่า ศาลท่านคงจะเมตตาที่ ที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยสำนึกผิดไอ้โทษจำก็จะเป็นรอลงอาญา
อืม ครับ
ประกอบกับถ้าผู้เสียหายไม่ติดใจเนี่ย ก็อาจจะโทษจำอาจจะไม่มีอาจจะเป็นโทษปรับ
อืม
แต่ว่า ต้องทำให้เป็นบรรทัดฐานของสังคมนะว่าคุณทำแบบนี้ผิดไหม
ครับ
ถ้าเกิดคดีนี้ศาลลงโทษจำคุกมันจะทำให้ ไอ้ยูทูบเบอร์อีกเป็นหมื่นรายเนี่ย จำใส่กะโหลกเข้าไว้เลยว่า โอ้โหเฮ้ย อันตรายเว้ยเฮ้ย
อืม
นะฮะ
อืม
มาเนี่ยอันตรายใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยห่วงไอ้ไอ้ไอ้พวกยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่มันก็ จะข่าวไวไอ้พวกนี้แต่ห่วงคนบ้านนอกบ้านดอนนะดูข่าวไปแล้วอินกับเขาแล้วก็
อืม
พอพิมพ์เป็นไง พิมพ์เป็นอะไรเป็นแล้วก็ เขาเช็คแป๊บเดียวครับ ท่านอย่าไปคิดว่าเขาไม่รู้นะฮะถ้าไม่รู้นี่ถือว่าก็อยู่ไม่ได้แล้วประเทศไทยนะฮะผมก็รู้ที่บอกวันนี้บอกชื่อจริงไปไอ้นั่นมีผู้หญิงอีกคนยังปากดีมานะ
อืม ครับ
ผมยังไม่ได้ไปแจ้งความธนันดรกับนางฟ้านะเนี่ยจะไปแจ้งความยายคนนี้ก่อน
อืม อืม
ถ้าจะไปแจ้งนะ
ครับ
เพิ่งเพิ่งฟังคลิปยังฟังไม่นั่นคือผมฟังปุ๊บเนี่ยผมจะต้องให้เด็กๆเนี่ย ลอกมาก่อน
อืม
ลอกมาก่อนว่ามันหมิ่นประมาทตรงไหนนะครับ
ครับ
หมิ่นประมาทตรงไหนอย่าไปปากดีโอ้ยชีวิตเองก็ยังลำบากอยู่แล้วนะฮะ
อืม
มาก็ที่ให้หนูดูเนี่ยใช่ไหมบางคนก็อยากนั่นผมเป็นเป็นคนไม่อยากไป
ครับ
ประจานหรือจะไปรังแกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันสู้กับเราไม่ได้หรอกเนี่ย และเนี่ย
คุณอาเรวัตนี่ก็มีมีข้อมูลเลยนะ
ฮะ โอ้โหผมเป็นคนได้ข้อมูลก่อนเขาหมดอ่ะผมก็บอกกับคุณหนุ่มกับพี่แต้มอะไรเนี่ยนะฮะ
รูปนี่ชัดเลย ครับ อืม
คือผมผมแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะมาแป๊บเดียว
อืม
คือผมอยู่กับอันนี้นี่หัวหน้าสายสืบนะ หัวหน้าสายสืบนะผมเป็นคนทำระบบ
ครับคุณอา
ทำระบบ ไอทีอะไรตั้งแต่สมัยก่อนนะฮะทำระบบมา จนเด็กๆเดี๋ยวนี้มันใช้กันอะไรกันนะไม่ใช่ว่าผมโง่โง่เง่าเต่าตุ่นนะ
อืม
ผมทันสมัยมาก่อนแล้วนะครับตั้งแต่ปีสามแปดนะ
ครับ อืม
ไอ้เรื่องที่เด็กมันมาด่าเนี่ยนะ อาแจ้งความไปคนหนึ่งคือคุณอนุชิต พอแจ้งแล้วเนี่ยมันหมิ่นประมาท
ครับ
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อืม
มันโทษจำคุกห้าปีมั้งห้าปี ถ้าหมิ่นประมาทเฉยๆสองปีปรับสองแสนบาทแต่ว่าถ้าเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันยอมความไม่ได้
ครับ
พอยอมความไม่ได้เนี่ยพอแจ้งปังเข้าไปเนี่ยมันยอมความไม่ได้
อืม
ถึงจะเมตตาสงสารอโหสิกรรมยังไงมันก็แย่ต้องไปจบที่ศาล ต้องไปจบที่ศาลนะ
ครับ
นะแต่ถ้า การที่ผู้กระทำความผิดเนี่ย ทั้งคุณอนุชิตคุณธนันดร และนางฟ้าเนี่ยนะ ไม่เรียกชื่อนางฟ้าได้ไหมเรียกชื่อจริงเลยได้ไหมเนี่ยออกรายการมึงคนแรกเลยเนี่ย
เอาได้ครับคุณอาครับ
เดี๋ยวนะ
ตอนตอนนี้ก็คือว่าสรุปว่าเขาอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคุณคุณเนี้ยคนเนี้ย
ไอ
นางฟ้าเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าตอนหลังเห็นรู้สึกว่าเขาก็มาขอโทษ
ก็ออกมาขอโทษ
นะขอโทษคุณอาเรวัตแล้วนะครับ
เนี่ย เนี่ย
<laughs>
เนี่ยนางฟ้ามึงว่าหน้าเขาเหมือนนางฟ้าไหมล่ะนะ เนี่ยนะเนี่ย
อ๋อนี่คุณอาเรวัตมีข้อมูลหมดเลยนะครับ
โอ้โห
<laughs> รู้ยันบ้านเลขที่
รู้ รู้หมดอะ
ครับ
โคตรเง่าเหล่ากอเนี่ยนะรู้หมดอะ
อืม
คือถ้าผมไม่รู้นี่มันก็ นี่คนนี้ยังปากดีนะ
อ่ะอันนี้ก็
นางดวงใจเนี่ย นะ คือนางดวงใจนี่ยังปากดี นะ
เอาคุณอานี่มีข้อมูลทุกคนเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็นี่นางนิตยาเนี่ยนางนิตยาหรือนางฟ้าเนี่ยนะ
อืม
วันนี้ท่านแต้มไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วมั้งคืออาเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ที่ อามองว่าพวกนี้เขารัก ลุงพล แล้วก็ปกป้องลุงพลพอใครไป วิพากษ์วิจารณ์เรื่องคดีนี้เขาก็จะด่าสาเสียเทเสีย นะครับ อาจจะเป็นคนอดทนอดกลั้นนับหนึ่งถึงร้อยนะ อย่างอนุชิตเนี่ยลูกน้องก็ประกบตัวตั้งแต่วันแรก
ครับ
นะครับไอ้ท่านนันดอนเนี่ยตอนนี้ก็อยู่กำแพงเพชร
อืม
ปกติมันก็อยู่รามคำแหงเนี่ยรามคำแหงยี่สิบเอ็ด
อืม
ซอยหกเนี่ยแล้วก็ไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่กำแพงเพชรเนี่ยก็ออกมาขอโทษขอโพย
อ่ะ
ส่วนไอ้นางฟ้าเนี่ยชีวิตมันก็ลำบาก
อืม
นางฟ้าหรือนิตยาเนี่ยนะ
ครับ
ชีวิตเขาก็ลำบากอยู่แล้วเด็กผู้หญิงต้องไปทำมาหากินต่างแดนเนี่ย
อืม
ถ้าแจ้งความแล้วมันยอมไม่ได้ไง และอะไรมันจะเกิดขึ้นหลังจากแจ้งความ หนึ่งพนักงานสอบสวนออกหมายเรียก
อืม
ส่งไปที่บ้านเขาเขาไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ ถิ่นที่อยู่เวลาเราไปอยู่ต่างประเทศมันต้อง แจ้งกับทาง ทางตม.ตรวจคนเข้าเมืองว่าคุณไปอยู่ที่ไหน
ครับ
คุณบอกไปอยู่บ้านเลขที่หนึ่งแต่ตัวคุณไปอยู่บ้านเลขที่สามคุณก็ถูกจับแหละ
อืม
คุณบอกไปทำงานกับเดลินิวแต่คุณไปทำงานกับร้านอาหารคุณก็ถูกจับแหละ
อืมครับ
เอาแค่สองอย่างนะ สอง ไอ้บริษัทที่คุณไปทำงานเนี่ยถ้าเราแจ้งไปว่าเฮ้ย ท่านรับตัวคนที่ประเทศไทยต้องการตัวเขาไว้เขาไม่สบายใจแหละ
อืม
เป็นบริษัทเราที่ต้องค้าค้าขายข้ามประเทศหรือต้องมาติดต่อประเทศไทย
ครับ
มันเรามีลูกจ้างที่ ประเทศไทยต้องการตัวเขาเรียกบุคคลต้องการตัวคือมีหมายจับเนี่ย
ครับ
เขาก็ลำบากแล้ว นะครับ แล้วยังมีระบบ มาเฟีย เหมือนบ้านเราอ่ะมีบ่อนซ่องหวยอ่ะมีไหม
อืม
กฎหมายไม่มีใช่ไหมแต่มีเปล่าวะมี
อืม
แล้วมีนักเลงไหมตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ฮ่องกงก็ยิ่งกว่าเราอีก และคุณเป็นแค่ผู้หญิงตัวคนเดียว ต่อให้คุณรีบไปมีสามีเป็นชาวฮ่องกงอีก มันคุ้มกะลาหัวไม่ได้ไง นะเพราะนั้นเนี่ย เวลาเสือแก่มันหมดลายเนี่ย เราก็มันคนเหมือนกัน
ครับ
แต่เราเนี่ยต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยเสือหรือแมว มันมีกรงมีเล็บมีเขี้ยวมีหนวดเหมือนกันเลยแต่ตัวมันใหญ่ผิดกันไงไอ้แก่มันหลับหลับอยู่มึงก็เอา มือไปตบหน้าเขาเอาเท้าไปตบหน้าเขามันไม่ได้ผม
อืม
เขาก็มาโพสต์คลิปขอโทษแล้วนะ ขอโทษท่านเรวัชท่านแต้มและคุณหนุ่มกรรชัย ผมเองมันยังมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่สามเดือน
ครับ
นับแต่วันผมทราบเหตุนะ
อืม
สามเดือน สามเดือน จะไปแจ้งวันไหนก็ได้ นะครับจะไปแจ้งวันไหนก็ได้ แต่ผมเนี่ยเป็นคนให้อภัยคนแม้แต่โจรที่มันสำนึกผิดนะผมเป็นคนถือศีล ถือศีลเจริญภาวนา
อืม
แม้แต่ แม้แต่ องคุลิมานในพุทธกาลสมัยพุทธกาลเนี่ย มาบวชชาวบ้านยังขว้างด้วยก้อนหินด้วยอะไรเลยนะครับ ผมก็มองว่าเขาจะสำนึกไหมอะไรไหม
อืม
อย่าไปสนับสนุนคนที่ไม่ดีอย่าไปสนับสนุนคนร้าย นะครับคุณจะทำมาหากินผมเข้าใจไงไอ้ยูทูบเบอร์เนี่ยเขาต้องด่าให้เป็นประเด็นเพื่อจะมีรายได้
ครับ อืม
นะครับก็มียูทูบเบอร์บางคนก็มาแขวะผม เพื่อจะได้ เอฟ ซี ผมพอมีจะได้ตามไปดูและถล่ม
อืม
เขาไม่สนใจคำคอมเมนต์คุณหรอก
ครับ
เขาสนใจว่า คุณจะมาเข้าดู คลิปที่ผมลงไปเท่าไหร่เขาจะได้ได้เงิน
อืม ครับ
ผมเข้าใจ แต่ว่าผมไม่ใช่เพื่อนเล่นของเพื่อนพวกคุณไง ผมไม่ได้มีอาชีพจะไป
อืม
หายอดไลค์ยอดวิว นะครับ